ยิงปืนแล้ว
เราก็บอกกับแม่เลย
ฮะ แม่ก็ยิงแม่น
นี่
จะยิงเป็ดนะ
ถ้าคุณลูกค้า
ไม่มี
ตุ๊กตาตัวนี้ครับถ้าคุณลูกค้ายิงร่วงคุณลูกค้ารับกลับบ้านได้เลย
ไม่ใช่นะ
อ๋อ มันหนา
หรือว่าคุณลูกค้าไม่อยากได้ในนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นตัวข้างนอกก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณลูกค้ายิงร่วง3ตัวแรกได้ตัวใหญ่1ตัวครับ
โอ้แผ่นใหญ่ด้วย เอา
อ้าว
ในตัวใหญ่อะ
ถ้ายิงได้3ตัวแล้วไงตัวใหญ่ที่ข้างบนไง
อ๋อเต่านั่นเหรอ
ไม่
เชเล็งเป็ดได้ไหมเนี่ย
ต้องยิง ได้เลยยิงเลยให้แต่ล้ม
เป็ดมันจะกระเด็นหน้า
ปืนมันจะใหม่
ยิงตุ๊กตาน่ะลูก
เดี๋ยว
ถ้ายิงโดนมันก็กระเด็นครับ
ยิงหัวพี่
ถ้าเรายิงไม่โดนมันก็ไม่กระเด็น
โอ้แม่ยิงก่อนเลย
เล็งตัวเบาๆก่อนก็ได้ลูก
ช่วยกันซ้ำก็ได้นะพี่
แม่เล็งหมี
ถ้าหมีก็ช่วยกัน
เดี๋ยว
เล็งหมีไข่
ซ้ำก็ได้
แม่เอาตัวที่น่าจะร่วงก่อนดีกว่า
เจ้าหมีแพนด้านะ
มันไกลอย่างนั้น
โอ้
เชยิงตัวเดิมดีกว่า
เออ
ครับไม่เป็นไรก็ยิงครับลูก
โอ้โดนไหมน่ะโดนไหมที
โดนเหลี่ยมไม้
โอ้โดนเหลี่ยมไม้
มันไม่หงายเลย
ติดหนึบเลย
มันหงายหลังเฉยๆแต่มันไม่เลื่อน
อันนี้เชไม่ได้เล็งนะเดี๋ยวเล็ง
ติดหนึบ ติดหนึบ
ลูกกระสุนน่าจะไม่พอ
นี่เชลิงตัวนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวพ่อซูมไปดูก่อน
เป็นอย่างตัวหมีนะพี่
นี่
อยากเล็งนกอินทรี
เช
มันจะเบาๆครับขนาดเบา
อ่ะ
อ๋อ
ครับ
ลิงตัวนี้ครับ
อย่างเงี้ยเบาอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวรอคนก่อน
เบาเหรอ
เหมือนอันนี้มันจะหล่นง่ายกว่า
อันนั้นมันอ่อน
อย่ารู้แล้วตัวไหนอ่อน
ตัวหมีตัวแข็งมันโดนยิงมันก็จะเด้ง
นี้สีชมพูน่าจะอ่อนนะ
เออ
เฮ้ย
บอกแล้ว นู่นมันอ่อนยิงไปมันก็อ่อนไปแล้ว
เอามันคอมมาข้างหน้า เชฟได้หนึ่งตัวแล้ว
อ้าว
ได้หนึ่งตัวเหรอ
มีแพนด้าดีกว่าท่าน
ต้องยิงให้ช่วงหลังนะ
อ๋อ
อ๋อลงหน้าไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องล่วงหลังครับ
อ้าว อีกแล้ว
มันคว่ำมาข้างหน้า ขออีกนิดนึงได้ไหม
<laughs> ก็มาข้างหน้าอย่างเดียวเลยครับ
เอสอง คว่ำละ
ความ
หนักหน้าหนักหน้าโน่นหันหลังแล้ว <laughs> นี่เอา
ต้องยิงเสยหัวพี่
AW
เอายิง ดูเชฟเอ้ยเอ้ย
เหลือสองนัด แมวไหม
มา
แค่นี้ก็เห็น
เออ ไปบอกว่า
มีบ่นด้วย
มีบนว่ายิงเบาจังเลย
เฮ้ยอันไง
เอ้ยโจได้ตัวหนึ่งแล้ว หมดยัง
เดี๋ยวดู
เช
เอาปิดได้ไหมเนี่ย
สีเขียวอ่ะแม่มันเหมือนไม่ถึงหรอกลองดู
เดี๋ยว ตัวเขียวมันตัวอ่อนลูก
อ่อนเนาะยิงได้เหรอ
ตัวอ่อนมันนอนแล้วนั่นน่ะยิงไม่ล้มหรอกครับ
เอาตัวอื่นตัวแข็งตัวถึงแล้ว
นี่เราต้องดูตัวแข็ง
อินซีสิเราอินซีอะลูก
มันแข็ง
ๆนั่นหมีข้างบนน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ เห็นไหม
ถ้าไม่อยากได้ตัวนู้นจะเปลี่ยนเป็นไอ้
หมีข้างบน ตัวสีเทา
ในล็อกนี้ก็ได้
โดนป้าย
หมดยังหมดแล้วโอ้
แล้วมีอีกไหม
ยิง
20
หมด
อีก
บาทนะ
กาแล้ว
ตัวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนเอาเหรียญ เอา20 บาท
เพิ่มครับ
เนี่ยอยากเอาตัวเล็กเปลี่ยนนินจาโอ้เต่านินจานั้น
เชเพิ่มใน20 บาทได้แก่
ยิงให้
2 4 6 7นี่
อยากเปลี่ยนเต่านินจา
ครับ
ได้7อันเอารุย
ให้ยิงด้วย
เอาตัวไหนดีเราต้องคุยกันเอาหมีแพนด้าดีกว่าใช่
ครับ
ตัวเล็กไปไหมอินซีดีกว่าไปเอาอินซีมันจะหงาย
ถ้าอินทรีเล็งหัวมัน
ไปข้างหลังเลยใช่
ทดสอบลูกแรกถึงจะรู้เราต้องดูลูกแรกก่อน
เล็งหัว
ลูกแรกว่า
ปืนน่าจะมีกล้อง
จะอ่อน
เล็งกล้อง
<laughs> เอ้า
ขยับเลยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ไปนอนพอดี
มันล้มแล้วมันจะหล่นไหมเนี่ย
ล้มแล้วนอนไม่หล่นหรอก
ต้องซ้ำอ่ะครับพี่
ลองซ้ำหัวไปทางโน้นสิ
ซ้ำ เล็งหัว เล็งหัวมันน่าจะขยับถอยหลังไปเรื่อยๆ
ไม่โดน
ไม่โดน
<laughs> ถ้าโดนจะได้รู้ว่าขยับเยอะไหม
ให้ กระสุนใส่
คุณแม่ต้องขึ้นเก้าอี้
โห แอบขึ้นเก้าอี้ก็ได้
ขึ้นเก้าอี้ได้ไหม
โห
ไม่ตัว
ไม่ขยับเลยอ่ะ
ไม่ขยับเลย โอ้ขยับอยู่
เฮ้ยเกือบหล่นแล้ว
จะหมดไหมล่ะ
เฮ้ย
ฮะ
<laughs> ต้
มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า
ใส่กระสุนแน่นๆว่ะ
องแน่นๆแบบเชตะกี้ถึงจะไป โอ้อีก
เอาเชยิงอ่ะ
เล็งๆตรงขาก็ได้มั้ง
ลองดู
เชลุยเลย
เฮ้ยไม่ขยับเลย
เฮ้ย
เอาลูกกระสุนหาย
หมดแล้วก็นั่นแหละต้องให้ยิงนะครับ
เอาหมดแล้ว
อ้าวทีนี้เชจะเอาตัวไหนเปลี่ยนใช่ไหม
จะเปลี่ยนไหมครับ
เอาเต่านินจา
ไหน
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้เลย
โอ้
ของครับ
นินจาครับ
แล้วหนึ่งตัว
คร
นินัจา
บ
ไหนดูหน่อยสิได้ตัวไหน
ครับ
ได้ตัวไหน
นี่เต่านินจา
โอ้
โอ้โห
เท่มาก
คนละ ปลาลูกโป่ง
โอ้สุดยอด
ๆโหเชฟรอปลาลูกโป่ง
ปลาลูกโป่งละ 20 บาทเหมือนกันครับพี่
ต่อไป ไปดูฝีมือเชฟปลาลูกโป่งกัน
ไกลขนาดนี้จะปลาโดนไหม